มนุษย์จ๊อกกิ้ง วันอาทิตย์ฝนตกหนักในสวนลุม ผมรินเบียร์เติมลงแก้วจนเต็ม พลิกข้อมือดูนาฬิกาอีกครั้งหนึ่ง บ่าย 3:05 น.บรรยากาศโดยรอบที่ร่มรื่นด้วยเงาไม้และแสงแดดแจ่มแจ้งเบื้องบนเปลี่ยนกลายเป็นสีเทาหม่น ผู้คนตามโต๊ะที่จัดวางอยู่ใต้ต้นตะเบบูย่าส่วนนี้บางตากว่าที่เคย พอย่างเข้าหน้าฝนทางร้านจะต่อชายคาด้วยกระเบื้องลอนใส ยื่นคลุมออกมากันฝนให้ส่วนยกพื้นตรงนี้ เพื่อแขกทั่วไป หรือลูกค้าประจำ จะได้นั่งดื่มกินกันอย่างสะดวกสบาย ด้วยวิวหรือทัศนียภาพที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมุม ผมนั่งเอนพิงพนักเก้าอี้อลอยเต็มแผ่นหลัง และปล่อยอารมณ์ไปจนสุด ไม่มีอะไรจะต้องห่วงอีกแล้ว อย่างน้อยก็ในวันนี้ เพราะพอฝนตกหนักคนกรุงเทพ ที่วิ่งวุ่นอยู่ในที่ต่างๆก็มักจะทิ้งภาระอันวุ่นวายให้พักมือและรอคอยไปจนถึงวันรุ่งขึ้น ไม่ว่าผมจะนัดเพื่อนที่นี่หรือจะย้อนกลับไปดักรอลูกค้าอีกครั้ง การนัดหมายนี้ก็คงจะว่างเปล่า และการรอคอยก็คงจะไม่มีความหมาย รถราข้างนอกแม้จะเป็นวันอาทิตย์ ก็จะติดกันน่าดูและน้ำเฉอะแฉะที่เจิ่งนองอยู่ตามตึกตรอกซอกซอยก็คงจะเอ่อล้นจนกลายเป็นลำคลองเล็กๆไปแล้ว ผมรินเบียร์อีกครั้ง และกลิ่นปลายไม้ใบหญ้าที่โชยมากับละอองฝน ก็กลับเพิ่มรสชาติมันชื่นให้กับปลายลิ้น จนอารมณ์คลักคลุ้งนุ่มนวลในยามกลางวัน ถ้าฝนไม่ตก ท่านจะไม่มีทางได้เห็นผมดื่มเบียร์เด็ดขาด เวลาก็จะผ่านไปร่วมชั่วโมง ฝนเริ่มซาเม็ดลงอย่างรวดเร็ว ผู้คนในร้านทั้งลูกค้าและพนักงานเริ่มขยับตัว และเคลื่อนไหวเร็วขึ้น สายตาที่วางเลยไปอ่อนเอื่อยอย่างไร้จุดหมายของผมเริ่มจับต้องแสงอ่อนละมุน ที่ส่องลอดกิ่งนนทรีริมน้ำตรงมา ตีนฟ้าที่เลยทะเลสาบและตึกดุสิตธานีไปจนลิบ เริ่มมีแสงสีขาวเหลือง แปลมออกมาเป็นเส้นสายลายจางๆ เนื้อขวดสีเขียวของเบียร์ที่วางอยู่ตรงหน้าก็เริ่มโปร่งใส และมีละไอสีทองล่องลอยเป็นประกายระยิบระยับจากผิวของทะเลเบียร์ในนั้น ฝนขาดเม็ดสนิท แสงกระจ่างนวลไปทั่ว บรรยากาศโดยรอบเริ่มแจ่มใสอีกครั้ง หยดน้ำที่เกาะค้างอยู่ตามใบไม้และทางเดิน สะท้อนแสงแดดขาวพราวออกมาในหว่างสีเขียวขจีของพันไม้ต่างๆ บรรดาผู้นิยมออกกำลังกายโดยการวิ่งเริ่มจ็อกกิ้งผ่านถนนสายรอบสวนผ่านหน้าร้านมาสังเกตดูจะรู้ว่า ล้วนเป็นเจ้าประจำแทบทั้งสิ้นเพราะหลายคนมีท่าทีคล่องแคล่ว และตั้งอกตั้งใจวิ่งอย่างจริงจัง ทั้งที่หัวหูนั้นเปียกฝนจนชุ่มไปหมด ผมได้มานั่งร้านนี้ ใต้ร่มใต้ใบบุญหญ้าและที่โต๊ะประจำตัวเดิมอีกทีแต่คราวนี้แสงแดดจัดจ้าและผมไม่ได้มาคนเดียว ถ้าที่ตามฟังกันเป็นประจำคงจะยิ้มในใจและเดาถูกแน่นอนว่าคนที่มานั่งกับผมคราวนี้ต้องเป็นผู้หญิงและผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเป็นนางสาวอู๊ดแม่เพื่อนรักแอร์สาวใหญ่ที่เป็นเจ้าของเรื่องช่วงนี้มาตั้งหลายต่อแล้ว ผมนัดพบกับเธออีกวันของการลาพักร้อนครั้งที่แล้วในเมืองไทยของเธอเธอเหนื่อยจากการเยี่ยมญาติ และจัดการธุระบางอย่างที่ต่างจังหวัด เธอจึงขอร้องให้ผมช่วยนวดเฟ้นอารมณ์ให้คลายเครียด ด้วยการพาเที่ยวกลางคืนบ้าง ผมตอบตกลงอย่างเต็มใจ แต่ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นักว่าไอ้เที่ยวกลางคืนของเธอเนี่ย จะเป็นสักขั้นไหนในการเที่ยวกลางคืนของผม เธอจะเที่ยวอะไร หรืออยากจะเที่ยวแบบไหน ผมถามเธอเอาไว้ก่อนที่เธอจะไปต่างจังหวัดในอาทิตย์นั้น
ก็เที่ยวอย่างที่ใครๆเขาเที่ยวกันนะสิ พวกเธอเที่ยวแบบไหนก็แบบนั้นแหละ แหมไม่น่าถาม ก็ไอ้แสงสียามค่ำคืนไง
เธอตอบอย่างรวดเร็วจนลิ้นแทบพันกัน ผมจับได้ว่ามีน้ำเสียงตื่นตระหนกปนอยู่อย่างลึกลับ ก็ได้สบายมาก กลับมาก็ไปกันเลยนะ ฉันจะจองเอาไว้ให้
อะไร เที่ยวอะไร ถึงขนาดต้องจองกัน
เอ้า ก็อาบอบนวดไง ฉันมีเจ้าประจำมีเบอร์ประจำ จะซี้กันแค่ไหนก็จะจองไว้ก่อนน่ะเพราะแขกเขาเยอะ
บ้า ใครบอกฉันจะไปนวด ฉันหมายถึงไปฟังเพลงและกินเหล้านิดหน่อย จะเต้นรำด้วยก็ได้
แม่อู๊ดรีบร้องเสียงหลง แล้วผมก็จับได้อีกแล้วว่าเสียงหลงนี้มันมีจริตมารยาเจือปนอยู่อย่างมิบเม้มก็เลยอัดต่อ ทำไม นวดแล้วมันจะเสียหายตรงไหน เดี๋ยวนี้ผู้หญิงฝรั่งผู้หญิงฮ่องกง จะมานวดบ้านเรามากมาย นวดแบบบีคอสแบบเอมานูเอลในหนังไง ทั้งสบายทั้งสนุก หมอนวดของเราตอนนี้นะ พาเธอไปเห็นแล้วจะไม่ยอมกลับ ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ ยิ่งกว่าดาราหนังซะอีก วันก่อนจะไปเที่ยวยังเห็นผู้หญิงอาหรับอ้วนอย่างกับหมูตอน มาเรียกให้ไปนวดเลย
จริงเหรอ แบบในหนังเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิแบบถูขึ้นถูลงและช้อนหน้าช้อนหลังนั่นแหละ ผมลุกขึ้นทำท่าประกอบพอให้เกิดอารมณ์
เฮ้ย จริงๆนะ แล้วเขา ถอดหมดเลยเหรอ เฮ้ย ตายแล้ว ฉันนึกว่าฝรั่งมันพูดเกินความจริง ไอ้พวกฝรั่งเพื่อนฉันที่เคยมาเที่ยวเมืองไทย มันว่าประเทศยูเนี่ยยอดเยี่ยมมาก ในเรื่อง Sex Entertainment หรือ Erotic Pleasure ฉันยังโกรธมันเลย คิดว่ามันดูถูกเรามากไปซะแล้ว
โอ้โถเอ้ยมันน่าเบื่อก็ตรงนี้แหละการที่ประเทศเราจะพัฒนาหรือเจริญก้าวหน้าได้จริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มจากยอมรับความจริงซะก่อนมองตัวเองให้ชัดก่อนว่ามันมีส่วนขาดส่วนเกินมีอ่อนมีแข็งตรงไหนก็จะได้แก้ไขตรงนั้นแก้ไขถูกจุด แล้วมันจึงจะพัฒนาให้ก้าวหน้าได้ นี่มันทำเป็นดัดจริตปิดบังมิบเม้มแต่เป็นอายจนจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ถ้าใครมาหาว่าประเทศเราขายเซ็กส์ ฉันไม่ได้ว่าไอ้เรื่องเซ็กส์นี่มันวิเศษ แต่ไม่เห็นว่ามันจะน่าเสียหายตรงไหนเลย จะสรุปไว้ชัดๆก็ได้ว่าพวกผู้หญิงขายบริการหรือที่ทางการไปตีตราเขาว่าเป็นอาชีพพิเศษเนี่ย ในระดับกลาง มีรายได้มากกว่าเดือนละหมื่นทั้งนั้น แล้วเมื่อมันเป็นอย่างนี้เธอจะให้เด็กคนใช้ที่หน้าตาดีๆมีเงินเดือนเดือนละ500 บาท ไปได้นานสักแค่ไหน และเด็กนักศึกษาใจแตกพอมีรายได้พิเศษเดือนละ20,000เธอคิดเหรอว่าเขาจะไปยืนขายของหรือนั่งทำบัญชีเดือนละ 3,000 บาทได้ เอ๊ะหงุดหงิดไม่เอาละ ใช่เป็นบ้าไปอีกแล้วเดี๋ยวคนอ่านหรือว่าคนฟังเนี่ยก็ต่อว่ามาอีกหรอก เปลี่ยนเป็นเรื่องสนุกดีกว่า
นี่นะสิ ที่ฉันว่าเป็นตัวจริงของเธอ ถึงได้บอกแต่แรกไง ว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอเขียนเรื่องตลก แต่ฟังแล้วฉันชักเชื่อเธอมากๆนะ ชักอยากจะไปเห็นจริงๆแล้วล่ะ ไอ้อาบอบนวด ฉันจำชื่อไม่ได้หรอกมันมีเยอะแล้วฉันก็ยังไม่อยากไปนะ ไม่ต้องไปจองให้ฉันล่ะ ฉันอยากไปบาร์ที่ชื่อ Eye Shadow ที่พัดพง
ไหน ไอ้ที่เพื่อนฝรั่งของเธอมาเที่ยวเนี่ย มันไปเที่ยวที่ไหนกันน่ะ
รายเนี้ยเป็นฝรั่งระดับผู้จัดการ พาเมียมาเที่ยวเมืองไทยด้วย ฉันถามเพื่อนคนไทยอีกคนเขาให้ชื่อนี้มา ฉันก็เลยแนะนำเขาไป พอเขากลับมาพบฉันที่ลอนดอนเขาเข้ามากอดมาขอบคุณฉันใหญ่เลยทั้งผัวทั้งเมีย ฉันก็เลยต้องวางท่าว่าเห็นไหมแนะนำแล้วรับรองไม่มีผิดหวังคราวหน้าจะแนะนำที่ใหม่ให้ แต่จริงๆแล้วฉันไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะเธอพอจะรู้ไหม
คุณผู้ฟัง จะไปตามหาบาร์นี้ให้เมื่อยนะครับ หาให้ตายก็ไม่มีหรอก เพราะผมก็ยังเห็นใจในการทำมาหากินของเขาอยู่ ของอย่างนี้เขาไม่อยากดังให้เดือดร้อนตัวเองหรอก บอกใบ้ได้แค่ ว่าชื่อมันเนี่ยอยู่ในประเภทเดียวกัน แต่ถ้าเกิดคันมากๆอยากจะไปจริงๆก็ลองติดต่อมา ถ้าว่างพร้อมกัน ผมก็อาจจะพาเข้าไปด้วยได้ ในระหว่างนี้ สงสัยผมต้องพาเยอูดไปเที่ยวซะก่อนซะแล้ว ลูซี่เที่ยวประจำ
เหรอ เป็นไง
ก็มีทุกอย่างนั่นแหละ
อะไรทุกอย่าง
อย่าเพิ่งรู้เลยนี่จะไปจริงเหรอ
จริงสิเธอเห็นฉันเป็นคนกลับกรอกหรือไง
งั้น เราไปเห็นของจริงก็แล้วกัน ผมยังไม่พาเธอไปหรอกครับ อากาศกำลังสดใส ทำไมจะต้องมารีบร้อนหรือมาคุยเรื่องกลางค่ำกลางคืนกัน ผมไปรับอูฐที่บ้านเพราะบ้านเราบังเอิญอยู่ใกล้กันและพาเธอมาสวนลุม มันเป็นจุดตั้งต้นที่สวยที่สุดของค่ำคืนนี้ ผมบอกเธอว่าผมชอบหลบความวุ่นวายและไอพิษของเมืองหลวงเข้ามานั่งเล่นและกินอาหารที่นี่เสมอ และในวันเสาร์หรืออาทิตย์ที่ไม่มีงานติดพัน ผมก็จะพาลูกชายคือในโดมมาพายเรือเล่นในทะเลสาบข้างหน้านี้เพราะเราชอบน้ำเหมือนกัน ผมพายให้โดมนั่ง ตั้งแต่มันยังกำพายไม่ติด จนเดี๋ยวนี้ผมจะนอนเคเก้ในเรือและปล่อยให้ลูกพายวนเวียนจนมืดค่ำยังสนุกสนานและสบายอารมณ์แทบทุกครั้ง หิวหรือยังอูด ผมถามในขณะที่เธอยังกวาดตามองไปทั่วๆด้วยท่าทีของคนแปลกถิ่นแปลกหน้า
เออเออหิว เออ เอาสิ ที่นี่มีอะไรอร่อยล่ะ
เธอหันมาเหมือนคนที่ตื่นจากภวังค์มีซี่ อร่อยที่สุดเลยก็ตัวฉันนี่ไง
ทำไม เธอจะเข้าครัวไปปรุงอาหารให้ฉันเหรอ
เปล่าแต่ที่ฉันมาด้วย อะไรมันก็อร่อยทั้งนั้นแหละเพราะฉันกินไม่เลือก และกินอร่อยไปซะทุกอย่าง จนอ้วนอืดอยู่นี่ไง
โธ่เอ้ย นึกว่า
อะไรหรือว่าอะไร ผมอยากรู้จริงๆเพราะเธอตื่นจากเหม่อลอย แล้วกลับมามีชีวิตชีวาทันที ล้อจนผมตั้งรับไม่ทัน
ไม่บอก น่าเกลียด
บอกนะ ถ้าไม่บอกอะ ไม่มีการเที่ยวกลางคืนนะ
<laughs>
เอา เป็นบ้าไปแล้วจะบอกไม่บอก
ฉันนึกว่า <laughs> ฉันนึกว่ามันจะเป็น ตัวเดียวอันเดียวของเธอซะอีก <laughs>
เฉลยออกมาแล้วแม่คุณคนสวยก็หัวเราะซะจนลั่นจนคนที่นั่งโต๊ะห่างๆไป3ตัว หันมามองอย่างแปลกใจผสมตกใจ ขอให้เชื่อผมเถอะว่าผู้หญิงไทยลักษณะอย่างนี้ หาที่หัวเราะเป็นเสียงหัวเราะเบิกบานขนาดนี้ หาไป3ภพตลบล่าก็คงหาไม่เจอ แต่ถ้าจะหาไป3จังหวัดและคัดเฉพาะออกมาจากโรงพยาบาลบ้า ก็คงจะพอหามาได้ใกล้เคียงอยู่บ้างหรอก ผมสั่งเย็นตาโฟที่โด่งดังและรสเลิศประจำร้านนี้มาให้อู๊ด1ชาม ส่วนผมสั่งเต้าหู้ทอดผสมเผือกมาชิมเล่น พอกันผอม ลมพัดมาบางเบาอากาศก็ไม่อบอ้าวมากนัก แต่ผมยังไม่ยอมสั่งเบียร์ เพราะจุดเริ่มต้นของการดื่มคืนนี้รออยู่แล้วที่ฝั่งถนนด้านตรงข้าม ทางหลังร้าน
อืม อร่อย อืม
แม่เพื่อนรักรูดเส้นใหญ่และตักน้ำสีเต้าหู้ยี้แดงซดเข้าปากพร้อมกับอ้อมแอมความเห็นผ่านปลาหมึกต้มออกมาเธอกินอย่างอร่อยจนผมอดภูมิใจแทนคนปรุงไม่ได้ หลังชิมรสอาหารแล้วเราก็จิบน้ำมะนาวนั่งคุยกันต่อรอเวลาเย็นให้มาย่ำ ได้ปล่อยกระเพาะให้ย่อยอาหารไปเรื่อยๆแดดเริ่มอ่อนแสงลง และมนุษย์จ็อกกิ้งก็เริ่มผ่านเข้ามาในฉาก ชายกลางคนร่างฟิตเปรี้ยผมเกร็งหนวดหนาจนเฟิ้มแต่ค่อนข้างจะอัตคัดผมวิ่งเหยาะนำมาอย่างรวดเร็วอายุคงจะไม่ต่ำไปกว่าเลข 4แต่ความเป็นนักกีฬาทำให้กล้ามเนื้อ และส่วนสัตว์ของร่างกายตึงแน่นเหมือนหนุ่มอายุ20กว่า ผมเรียกกันว่าลุงหนวด และลุงหนวดวันนี้ก็มาในชุดเก่งตัวเดิมคือขาสั้นและเสื้อกล้ามสีแดงขอบขาว ที่กระชับตัวเจ้าของอย่างพอดี ลุงหนวดเนี่ยเป็นแชมป์มาราธอนของที่นี่นะ ผมชี้และบอกอูที่เริ่มสนใจจนจ้องมอง ระยะหลังเนี่ยประเทศไทยเรามีจัดแข่งวิ่งมาราธอนบ่อย ลุงหนวดแกติดอันดับอยู่แทบทุกครั้งอ่ะ
เหรอ แล้วเขาทำมาหากินอะไรล่ะ
อูถาม ไม่รู้สิรู้แต่ว่าถ้าวันไหนแกไม่ได้วิ่งเนี่ย ก็คงจะเป็นบ้าตาย มาทีไรก็เจอทุกทีตรงเวลาเป๊ะเลย ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งเริ่มโผล่มาทางซ้ายท่าทางเขาน่าจะเป็นนักกล้ามมากกว่านักวิ่งเพราะกล้ามแขนขาโปนปูดเป็นมัดๆอย่างกับ ชายงามรุ่นก่อน นะ น้องแดมโบ้มาแล้วนี่เธอโชคดีนะ เขาหายหน้าไปตั้งนานสงสัยกล้ามเนื้อจะอักเสบอะ
เอ๊ะ แต่ ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ล่ะ <laughs> เฮ้ย แปลกนะ
อู๊ดหัวเราะอย่างกลั้นไม่อยู่ มันก็น่าอยู่หรอกเพราะพี่โบ้แกไม่ได้วิ่งธรรมดา แกไม่ได้วิ่งตัวเปล่า แกวิ่งลากยางรถยนต์มาด้วย คือแกเอาเชือกผูกกับห่วงที่เอว แล้วก็ลากยางรถยนต์ขนาดกลางครูดพื้นตามมาข้างหลังหนึ่งเส้นติดๆนี่แหละ พวกฝึกกำลังภายในละ คือเขาวิ่งจนเบื่อแล้ว ก็เลยแก้เบื่อด้วยการหาของมาถ่วงน้ำหนัก ให้มันยากขึ้น หนักขึ้น จะได้วิ่งช้าลง ต้องออกแรงมากขึ้น พอจะเข้าแข่ง เขาก็แค่ถอดยางรถยนต์ออก ก็จะวิ่งปรู๊ดแซงหน้าคนอื่นไปอย่างสบายเลย
เหรอ งั้นอีกหน่อยเขาก็ต้องวิ่งลากไอ้ยางอะไรนะ ยางรถแทรกเตอร์ละสิ จะได้เก่งขึ้นอีก <laughs>
ฝรั่งก็มีนะครับ ฝรั่งหนุ่มใหญ่สองคนชอบมาวิ่งคู่กัน ชุดวอร์มมียี่ห้อราคาแพงดูออกชัด หน้าตาก็เกลี้ยงเกลา ทรงผมก็ซอยอย่างเนี้ยบ วิ่งสองสามรอบพอเหงื่อชุ่มก็ขึ้นรถเก๋งกลับไป ฝรั่งมีอายุอีกคนไว้หนวดเคราและติดหมวกแก๊ปสีเหลือง วิ่งช้าแต่มุ่งมั่นมาก มีเครื่องวัดจังหวะเต้นของชีพจรห้อยติดข้างเอว และต่อสายเข้าหูฟัง ส่วนญี่ปุ่นนั้นไม่มีเลยแฮะ แต่แขกมีครับ แขกอบังโพกผ้าของไทยเรานี่แหละ วิ่งตุยนุ้ยมาอย่างน่ารักแต่ไกล คนแรกนี่ต้องเรียกว่าค่อยๆกลิ้งมาจะถูกกว่านะ อายุก็คงจะเท่ากับผม แต่น้ำหนักก็จะมากกว่าผมสักเท่าหนึ่ง พุงนี่หลามออกมาจนกองย้อยพันรอบเอวหน้าหลัง เหมือนกระสอบแป้ง พี่บังมีความพยายามที่สูงส่งมาก ก้มหน้าก้มตาจนเหงื่อหยดเหงื่อย้อย มือข้างขวากำผ้าเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อแทบตลอดเวลา และขาที่ก้าววิ่งนั้นก็คือก้าวเดินอย่างเร็วขึ้นนิดนึงเท่านั้นเอง และพอพี่แกกำลังจะพ้นขอบจอข้างขวาไป ญาติสาวก็โผล่มาทางขอบซ้ายอย่างน่าเอ็นดู เป็นสองพี่น้องที่คงจะเริ่มสาว แต่แม่คุณเอ๋ย ท้องน้อยกลายเป็นท้องใหญ่ จนลงมาปิดถึงหน้าขา เอ้า สมควรวิ่ง วิ่งเข้าไปน้อง จะได้ลดลงหน่อยๆ ยังพอเก็บเงินไปแต่งไอ้หนุ่มได้ คราวนี้อาเจกมามั่ง จะว่าเป็นอาเฮียก็ไม่ได้นะ เพราะแกดูแก่กว่าผม กำลังจะผอมแล้วล่ะ แต่ถ้าวิ่งของแกร้ายกาจสุดทนจนน้องอู๊ดต้องหัวเราะอีก
เฮ้ย นั่นแกทำอะไร มันอะไรน่ะ แกวิ่งหรือแกเล่นกายกรรมฮะ
คือแกวิ่งแบบคล้ายๆก้าวกระโดดนะครับ แต่มันไม่เหมือนทีเดียว มันเหมือนแกเอาท่าไทเก๊กมาผสมมากกว่า แกเริ่มวิ่งจากช้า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 มากช้ามากๆเหมือน slow motion คุณผู้ฟังลองลุกขึ้นทำท่าก็ได้นะ แล้วก้าวแต่ละก้าว ที่วิ่งเนี่ย ก็ยืดและหย่งตัวซะยาวจนดูเหมือนเกือบกระโดด แต่จังหวะแกจะพอดีเป๊ะ เท่ากันทุกก้าวดูตลกมากเหมือนตัวการ์ตูนก้าวขายาวๆแต่มันมีพลังจนต้องขำลึกๆนี่ละอู๊ดเซียนตัวจริงล่ะคือการวิ่งผสมท่ามวยจีนของแกทำให้เลือดหมุนเวียนได้อย่างสม่ำเสมอ การเดินของลมปราณก็ถูกต้องและข้อเท้าหรือกล้ามเนื้อของแกก็ไม่มีวันบาดเจ็บหรืออักเสบเขาเรียกกันว่าเซียนนกกระเรียน จากนี้ฝ่ายหญิงก็เริ่มโชว์ตัวตามมาประปรายอีกทั้งนักวิ่งสาวจอมทรหด ที่ไม่ยอมให้ผู้ชายแซงง่ายๆมีผีเสื้อสมุทร ที่ทำท่าเหมือนวิ่งกระเจิดกระเจิงออกตามหาพระอภัยอยู่ 2-3 ตัว เพราะนอกจากรูปร่าง จะไม่น่าให้อภัยแล้วหน้าตาก็ยังแต่งแต้มซะจนต้องทนทรมาน มองดูไม่รู้ว่ามาวิ่ง หรือมาเขย่าขวัญประชาชนกันแน่ คุณน้าแกเป่าผมจนฟูฟ่องเป็นสังกะตังและหน้าตาก็แต่งสีเขียวสีแดงจนลิปสติกต้องหมดเป็นแท่งๆ และแป้งหมดเป็นตลับตลับ นอกจากหน้าจะเยอะแล้วขุนแกก็ยังขยอกย่อน จนต้องไปนอนผวากันเลยทีเดียวล่ะครับ อูดเอ้ย นี่ถ้าแกถูกผึ้งต่อยวิ่งกระเจิงมากลางร้านเนี่ยคงจะเหมือนกับช้างตื่นแตกโขลงหลงมาแน่ๆเลย แต่ที่สวยก็แทบไม่น่าเชื่อเหมือนกันเป็นสองสาวที่ผมไม่แน่ใจว่า เคยเห็นมาวิ่งหรือเปล่าสาวขาวผ่องจนผู้ชายทุกคนทั้งที่วิ่งและนั่งอยู่อย่างผม ต้องเพ่งมองกันชนิดสายตาไขว้กันอุตลุดเลยแหละ คนหนึ่งผมสั้นเก๋อีกคนรวบผมหางม้าตาหวานเป็นประกายชุดวอร์มดันเป็นขาสั้นผิวพรรณของช่วงขาเรียวยาวที่ผ่องผุดจึงหยุดสายตาของผู้ชายทั้งหนุ่มและแก่ได้เป็นทิวแถว หน้าตาเปล่งปลั่งผิวแก้มเห็นเป็นสีชมพูเรื่อยๆทั้งคู่ นานแล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้เห็นผู้หญิงสวยเป็นสวยอย่างนี้ พูดออกไปไม่ได้เดี๋ยวแม่อุ้งจะถามว่าแล้วฉันน่ะไม่สวยหรือไงก็สวยแน่ แต่มันเห็นกันจนไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วและผู้หญิงกรุงเทพส่วนมากที่ดูสวยๆก็สวยแบบเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นมันขาดความละมุนละไมนะ นางงามมาราธอนยังไม่ทันเหยาะพ้นขอบจอไปเพราะเรายินดีขยายจอไปจนสุดโค้งถนนก็มีเสียงเอะอะลั่นมาทางซ้าย ฮ่าฮ่าเป็นขโยงเลยครับทีมฟุตบอลรักบี้ฟุตบอลของทหารหน่วยไหนก็ไม่รู้ตัดผมเกรียนและวัยรุ่นประมาณอายุ20ทั้งนั้นร้องและวิ่งเป็นจังหวะหนักแน่นมาร้องพร้อมกันว่าสู้สู้สู้หรือทนทนทนก็ไม่รู้ แต่ที่ฟังชัดๆดันกลายเป็นสวยสวยสวยฮึมฮึมฮึมสนี่ ลุงหนวดแซงมาทันแล้วแต่แหม ทำไมหมดแรงเอาดื้อๆ ทำเป็นวิ่งไม่ไป ทำเป็นไม่สนใจมองแต่ตานี่เหลือกจนแทบถลน คงหวังสูดกลิ่นเหงื่อสาวเอาแรงมั้ง อ้าวพี่โบก็มาทัน ถอดยางรถยนต์ออกซะแล้วแหม วิ่งแซงไม่พ้นไปซะอีกคน และรายสุดท้ายแม่อู๊ดต้องสะกิดผมจนแขนสะเทือนนักวิ่งดาวอังคาร ก็ติดตามมาด้วยยังเงียบเชียบ เป็นชายไทยร่างสันทัดหน้าตาเหมือนคุณวิทยวัฒน์ แต่ยาวเก้งก้างกว่าวิ่งเหยาะก้าวยาวๆช้าๆและที่ท่าวิ่งแกไม่เหมือนใครเลยในส่วนนี้ก็คือแกวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังอย่างตั้งอกตั้งใจเหมือนวิ่งหันหน้านี่แหละ และแกก็ไม่ค่อยเป๋ไปชนใครด้วย ทั้งๆที่นานๆ ก็หันกลับไปดูทางสักทีสงสัยจะฝึกเอาไว้ไปวิ่งมาราธอนตอนกลางคืนเดือนมืด แกวิ่งสบายๆ ค่อยๆแซงรายอื่นๆที่ช้าลงเพราะแซงสาวสวยไม่ไหวแซงไปหนึ่งแซงไปสองแซงไปสามจึก ผ่านสาวสวยสองอนงไปสองวาแล้วก็หยุดกึกตาค้าง แล้วตัวก็หันไปด้วยอัตโนมัติ วิ่งตีคู่ขนาบข้างไปเป็นปกติทันที ทั้งที่คอก็ยังหันเอียงและตาก็เบิงโตจนแทบทะลุแว่นออกมา
โอ๊ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงมีแปลกๆอย่างนี้เยอะนะคะ <laughs>
นางสาวอู๊ดร้องออกมาเบาๆกลั้วกับเสียงหัวเราะดังๆด้วยอารมณ์ที่แสนจะเบิกบานแจ่มใส
โบกบินไปไกลจนลับตาสุดขอบฟ้าเรามาร่วมบินทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆินเที่ยวโบกินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชนเราทุกคนพร้อมบริการ ตามภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่อง เราขานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัย วิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกล โลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีร้อยปีผ่านมา เสวนาสนุกสนาน ขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่าน เรื่องราวเล่าขานบนสายการบินไทย